ทีที่กลับมาระบาดในรอบที่ 3
ถูกข้าง
ดังนั้นขอความกรุณาทุกท่านนะครับสวมหน้ากากอนามัยวันนี้สื่อมวลชนหลายแขนงนะครับ
มายังอ่ะ เอาไปละ พ่อค้าแม่ค้านะครับที่อยู่รอบๆตลาดนี้ประมาณสัก600 กว่าคนเนี่ย เขาไปตรวจกันเองแล้วก็เจอ นะครับแต่ตลาดหนองจอกแห่งนี้ยังไม่มีการตรวจเชิงรุกนะฮะถ้ามีการตรวจเชิงรุกก็น่าจะพบมากกว่านี้ นะครับ
ที่หนองจอกตอนนี้ที่เกิดขึ้นนะคะก็มีลักษณะที่ใกล้เคียงกับตอนที่เกิดคลัสเตอร์ที่ตลาดบางกะปินั่นก็คือว่า มันเป็นพื้นที่ชุมชนที่มีพ่อค้าแม่ค้าทั้งคนที่ข้างในนะคะชุมชนแล้วก็คนจากข้างนอกอะค่ะที่เดินทางไปมาหาสู่นะคะแล้วก็มีในเรื่องของการเริ่มระบาด
ผู้ติด
ดึงเท่าไหร่มา
หรือผู้ไปรับเชื้อมาเนี่ยไม่แสดงอาการ
นี่สสมาดามเดีย
ดังนั้นเนี่ย เมื่อไม่แสดงอาการก็ใช้ชีวิตตามปกติไปนู่นไป